Pot.
หม้อ หม้อ
Coffee maker.
เครื่องชงกาแฟ เครื่องชงกาแฟ
Vacuum bottle.
กระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อน
Cooker hood.
เครื่องดูดควัน เครื่องดูดควัน
Toaster.
เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปัง
Blender.
เครื่องปั่น เครื่องปั่น
Rice cooker.
หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว
Microwave.
เตาไมโครเวฟ เตาไมโครเวฟ
Shelf.
ชั้นวางของ ชั้นวางของ
Dishwashing liquid.
น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน
Tap.
ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ
Dish drainer.
ที่คว่ำจาน ที่คว่ำจาน
Sink.
อ่างล้างจาน อ่างล้างจาน
Barbecue stove.
เตาบาร์บีคิว เตาบาร์บีคิว
Oven.
เตาอบ เตาอบ
Oven glove.
ถุงมือกันความร้อน ถุงมือกันความร้อน
Gas stove.
เตา-gas tao-gas
Tin opener.
ที่เปิดกระป๋อง ที่เปิดกระป๋อง
Match.
ไม้ขีด ไม้ขีด
Chopping block.
เขียง เขียง
Kettle.
กาน้ำ กาน้ำ
Knife.
มีด มีด
Apron.
ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน
Measuring cup.
ถ้วยตวง ถ้วยตวง
Plate.
จาน จาน
Tray.
ถาด ถาด
Bowl.
ชาม ชาม
Fork.
ส้อม ส้อม
Spoon.
ช้อน ช้อน
Whisk.
ที่ตีไข่ ที่ตีไข่
Peeler.
ที่ปอกเปลือก ที่ปอกเปลือก
Mortar.
ครก ครก
Pestle.
สาก สาก
Muffineer.
ขวดเครื่องปรุง ขวดเครื่องปรุง
Ladle.
ทัพพี ทัพพี
Pan.
กระทะ กระทะ
Flipper.
ตะหลิว ตะหลิว
Sponge.
ฟองน้ำ ฟองน้ำ
Dipping bowl.
ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้ม
Strainer.
กระชอน กระชอน
Glass.
แก้ว แก้ว
Bottle.
ขวด ขวด
Chopsticks.
ตะเกียบ ตะเกียบ
Toothpick.
ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน
Napkin.
ผ้าเช็ดปาก ผ้าเช็ดปาก
Jug.
เหยือก เหยือก
Rag.
ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว
Rolling pin.
ไม้นวดแป้ง ไม้นวดแป้ง
Bin.
ถังขยะ ถังขยะ
Funnel.
กรวย กรวย
Chopper.
ปังตอ ปังตอ